อะไร,ะไ,รไปนู่นเลยตกกรแพงไปดท <laughs> ลงไปนู่นเลยมึงอะ <laughs> สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะเข้าร่วมฝปสปาตา <c oughs> วิธีของสปาตาเนาะโอเคจะทำชุดม่วงของสปาตาเนาะโอเคมาเริ่มเข้าไปถีของสปาตาเลยให้เราเลือก,อ,อ,กอ่างใช่ปะเนี่ยใช่ จะรักไปแล้วเนาะติ๊กเหมือนเดิมใช้ของที่มีอยู่โอเคเราจะเริ่มหลอมนี่นะนี่มีแลนของมันอือนไม่ใช่โอเคแลนของมันอยู่ข้างล่างสุดใช้เริ่มไปครับสูตรสามทีปิออดออฟดีไป โอเคไม่ได้ค่าควบคุมเนอะนั่นแหละกลังชีวิตโอเคไปต่อข้อมือสุดสามเอาเอาอันนี้ได้ค่าควบคุมเก็บเนาะ นี่แค่ค่าควบคุมเจ็ดมาโอเคถือว่าโอเคสุดหัวสุดสามเด้อโอเคโอเคอันนี้ไม่ได้ค่าควบคุมนะโอ้ยออบไหมแต่ละอันนะวักเว่ยไ,ไ,ไปต่อ ต่อเนาะสูตรสาไม่ได้สูตรเดี่ยวแล้วแหละไปให้มันจบจบไปเออเอออ่ะค 2. 2. ูมือสองเจ็ดคูมือสองเป็นกว่าอืมถ้าตรายที่สองเป็นสี่ โอเคถือว่าโ okay, นะ okay. อเคเนาะโอเคหายอยู่ไหนเนะ okay, ี่ยโอเคนี่สีอันอันครับใส่ต่อไปก็ใส่โอเคจะเป็นช,ชุดเป็นม่วง ของสปาร์ตาเนาะเป็นม่ว่่นี่แล้วก็มันย้อมได้ยูวีสีแดงเอเคทีีของสปาร์ตาได้เริ่มขึ้นแล้วออฟของมันอ่ะได้ออฟของ ของชิ้นคารโดนตีแบบย่ำเท้าเพิ่มขึ้นที่สเมื่อโจงตีมูนค่าสมดุลต้องกันทั้งหมดลง15%บาหวิค่าดามีทั้งหมดเพิ่มขึ้นทใช้เฮาเธอยานเตะจะฟื้นฟูพลังชีวิตอัทีสี่เต่และฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุดถิบห้าอ๋อผมเพิ่งรีสแต็กแล้วตอนแรกผมเล่นใส่กำลังกันนะ เล่นสายกำลังนี่ผมรีมาเป็นสาย h ฮพเนาะเพราะว่าเพื่อนบอกมาว่าว่าบางทีมันสปาร์ต้าเพื่อนในกลุ่มเนาะในที่เล่นด้วยกันอาจารย์ผมนี่แหละบอกว่ามันสปาร์ต้ามันน่าจะตีแรงอยู่แล้วอะ่ะ้วน่าเล่นสายเฮยพ่ก็น่าก็น่าดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นสาย HP ดพเนาะผมเล่นสปาร์ต้าลายนะสายเต็งมาตลอดเลยมันก็แรงดีอะ่ะ ก็ลองมาดูใสพ่พีนะเพราะว่ามันจะโอเ,เวอร์กับไอ้แป้นม่วงแนละ้วเวลาขีบแล้วมันฟุ้นฟูเลือด4%เนาะตอนนี้เลือดเท่าไหร่วะสามหมื่นหนึ่งนะอันนี้เลือดน้อยอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาจะเล่นจะมาเลนฟอร์สหาค่าเลือดอีกรอบหนึ่งเพื่อดสามหมื่นหนึ่งน้อยมากโอเคผมจะเลนฟอร์สเนาะจะเลนฟอร์ส Okay, จะมาเรนฟอร์สเพิ่มค่าพวกนี้เนาะมาเรนฟอร์รอบเรนฟอร์เลยแล้วกันเพราะว่าค <deceive> ่าไม่ไม่ไหวอ่ะใดกล่องมจุดฟอ มาเจออะไรอีกฟ u นหนามอีกอันนี้เรามาก็เหมือนเดินไหมผมเคยทำคลิปไปแล้วก็มาดูสเต็กว่าสุดของมันเท่าไหรค่าเลือกตกสอรอยแองก์ทุน้อยเลยค่าเลือกสูงสุดอันนี้คือพันห้าเนาะแล้วเราจะล็อกค่าเลยไว้ล่ะค่าป้องกันฟันค่าป้องกันฟันเพื่ออะไร สี่สองแล้ยี่สิบใช่ไหมค่าค่าป้องกันทุกสิบเก้าทุก,ทก,ทกนะคือมันต่ำต่ำหมดเลย <c oughs> ผมไม่รู้จะล็อกอะไรอะ่ะไ,ไม่ล็อกอะ่ะจะลองรีบไปก่อนแล้วกันมาเริ่มหลออไป <c oughs> เพิ่ม <c oughs> เพิ่มศักยภาพมันขึ้นไปอีกเป็นยฟอร์ครั้งหนึ่ง ทีได้มาเจ็ดร้อยปุ๊บร้อยอยากไหมเนี่ยอยากเลยข like ้าคุมมาห <c oughs> วังเอาวันทุกทุกหกไหนปะสเต็มันจะเยอะกว่าที่เราทำมาเนาะ,ะการเรนฟอสเนี่ยคือหาหาค่าสูงสุดของคุณสมบัติของมันนะค่าสเต็ต่างๆก็เมื่อได้ค่าพลังชีวิตอะไรมาแล้วก็ ผมก็พอใจกับสิ่งที่ได้ตอนนี้เนาะเขาเลือกไปก่อนมันไม่ได้ค่าควบคุมมาก็โอเคไปไชิ้นหนึ่งส่วนหัวไปแล้วชิ้นหนึ่งส่วนตัว สนต,ตัวผมจะล็อกค่าควบคุมไว้นะเพราะว่าผมไม่กล้าเสี่ยงเพราะมันทีมันหายอะอันนี้ยังไม่รวยเนาะถ้าบางิทีหกพันห้าให้มันรีได้ค่าเลยได้ทุกเดือนไอ้อดี๋ expect nothing less, you okay. check as I'm chest. What's happening next? He got the venom, a tangible weapon. You'll come in a second. This life is a lesson. He got a new i i I'll leave an impression and take your just feel no discretion. you weapon. 11 11 is never progression. to I'm just going to be. I'm going to be. I'm just I'm just going to be. Okay. i คนทานอะ่ะคนทานใช่ไหมถ้าใครไม่มีอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยปมนมีเป็นเยอะก็สามารถเล่นเล่นไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาเลนฟอร์สก็ได้เพราะว่าเลนฟอร์สครั้งหนึ่งอ่ะจะเนี่ยถ้าองทนมันสามร้อยสี่สิบเนาะตอนแรกมันแค่ร้อยกว่าเนาะมันร้อยกว่านะมัขึ้นมาพอคงทนมนสามสี่ห้าเนาะมัน,ม,น,น 3, 4, นะม,มันซ่อมไปด้วยถ้าใครอยากรู้วิธีซ่อมของอะไรเงี้ย ทำขอก็ไปดูคลิปที่ผมลงไว้ได้เราทำต่อเลยข้ออมืต่ออข้าวกลมไว้นี่ต้องไม่ได้อะไรเลยต่เพิ่มมาเป็นสามเด็ดเลยครับที่ ดีวโอเคถ้าเลื่อนเดียวโอเคเหลือรองเท้าเท้าใช่ะถ้าความรงทนนะมันขึ้นมาสามสี่ห้านะขอทำรองเท้าต่อรองเท้าที่ห no. นึ่งห้าสี่หนึ่งห้าเจ็ดเนาะนี่ ้าพัี <c oughs> ไม่มีเลยโอเคไปต่อล็อกอะไรดีวะเนี่ยพัง <c oughs> ทาเป็นถูกอะไร <c oughs> อ้างอะไรว <c oughs> ะ,ะไปเลยทำระวังด้วยนะดู Above all the rest, but me to the test. Yeah, yeah, I less. You check as I'm what's happening next? I hope a tangible weapon. No coming a second. This life is a lesson. He got a new blessing new focus. No, And can't just kill no discretion. Your mind is a weapon. Eleven, eleven is progression. could try to play, but you never Okay. Stand from the people who deceive me. Well, my

เป็นเชียร์อ๋อผก็ชิ้าย่ใแต่ก็ยังมาทำใหม่ว่าเก็บมาสี่ชิ้นนี้ไว้ทำกว่ต่ออ่วโอเคก็ป็นมุ้งเอามานีเดี๋ยวไปทดลองใช้ตัวปูด คือ,อ OP ขานาดไหน We were built to thrive, yeah I think that we've all had enough One keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Yeah, we were built to thrive, yeah I think that we've all had enough What keeps you up at night, yeah Make all the demons quiet Yeah, we were built to thrive, yeah I think that we've all had enough oh, yeah, I think that we've all had enough Sick of dealing with the old plan They know that we're calling them wrong. Demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah I think that we've all had enough One Keeps you up at night, yeah Make all the demons quiet. yeah We were built to thrive, yeah I think that we've all had enough oh, yeah. I think that we've all had enough

ม,มันต้อง cháy มันต้อง c h á เห็เขารืองแบบมึงจะเอาตัวมึงจะเอาตัออโอ้โหชิบะไปนู่นเลยต,ตยกกรแพงไปดิ ลงไปนน่นเลยมึงอ่ะ